วันนี้แพรพาวจะมาซ้อมอะไรก่อนนอนครับ
Back Walk
Back Walk นะครับผมให้ทำคนละสามครั้งนะครับ โอเค show off ได้เลย เย้แพรก่อนเลยครับ เอาเลย Back Walk โอเคเดี๋ยวอันนี้เราหัดทำนะครับ โอเคหนึ่งครั้งอ่าตอนนี้อยู่ back back ตอนนี้ back walk เรากำลังหัดอยู่นะครับผม ใช้เบาะสองขั้นนะครับ โอเค โอ้ท่าสวยจังเลยอ่าสุดท้าย โอเค สุดยอดมาก ต่อไปท้าพาวเย่ท้าพาวมาโอ้โห แขนแข็งแรงดีมาก อ่า ชูมือ นี่ นี่ ดีดีนะ มีพี่แพรให้กำลังใจ พอยเท้าครับ โอเค very good very good อืมเยี่ยมเดี๋ยวต่อไปถ้าถ้าเก่งแล้วเราเราจะลดเบาะเหลือหนึ่งชั้นนะครับ โอเค very good อ่ะบ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบาย โอเค